I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ มีประเด็นกันเยอะ ย้อนดูความบาดหมางโดยตรงระหว่างเจอร์เกนคล็อปกับพอลเทนนี่ ย้อนดูความบาดหมาง ชัยชนะ สี่สาม นะครับอันสุดแสนระทึกของลิเวอร์พูลที่พิชิต ท็อตแนมฮอตสเปอร์ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมา สร้างความปิติยินดีให้กับทุกคนที่เกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูลอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับ นอกจากจะเป็นการได้สามแต้มเต็มในเกมที่เจอกับทีมใหญ่แล้วนั้นมันก็ยังเป็นการกลับมาชนะได้หลังจากที่ณตอนแรกพวกเขาทำท่าว่าจะทำแต้มหล่นไปถึงสองคะแนนอีก อย่างไรก็ตามนอกจากเรื่องแห่งความสุขแล้วนั้นมันก็ยังมีประเด็นร้อนให้คนได้พูดถึงกันเหมือนกันเมื่อเจอร์เกนคล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกล่าวหาว่าพอลเทียร์นี่ผู้ตัดสินในเกมนี้พูดจาไม่ดีใส่ตนก่อนที่คณะกรรมการผู้ตัดสินอาชีพอังกฤษ พี จี เอ็ม โอ แอล จะออกมาตอบโต้ว่าคล็อปป์โกหก ก่อนที่จะมีเกมนัดสุดท้ายในเดือนเมษายนที่ผ่านมานั้นหลายคนอาจจะคุ้นหูชื่อของพอลเทียร์นี่ จากการที่เขาเป็นกรรมการในเกมที่คอนสแตนตินฮัสซาดิดิส ผู้กับเส้นคนหนึ่งเหมือนจะ ยกศอกตีใส่อันโดโรเบอร์สันแบ็กซ้ายของลิเวอร์พูลในวันที่หงแดงเสมอกับไอเป็นยาอาร์เซนอล สองสอง ตอนต้นเดือนเมษายน ซึ่งถึงแม้เกมนั้นพอลเทียร์นี่กับเจอร์เกนคล็อปป์ จะไม่ได้มีปัญหากันโดยตรง แต่หากย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นมันก็จะพบว่าพวกเขาเป็นคู่กรณีที่มีประเด็นกันมาแล้วในระดับหนึ่ง ลองนั่ง time machine ย้อนกลับไปดูตัวอย่างของเหตุการณ์เหล่านั้นกันสักหน่อยดีกว่า นัดลิเวอร์พูลเจอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนในวันที่ สิบสาม ธันวาคม ปี สองพันสิบเจ็ด แม้ว่าจะได้ลงเล่นที่แอนฟิลด์แต่เกมนั้นก็จบลงด้วยผลเสมอ ศูนย์ศูนย์ ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นผลการแข่งขันที่น่าผิดหวังสำหรับลิเวอร์พูลโดยที่หลังจบเกมนั้นเจอร์เกนคล็อปป์เข้าไปแสดงความไม่พอใจกับการตัดสินของพอลเทียร์นี่ต่อหน้าต่อตาเลยโทษฐานที่ไม่ให้ลูกจุดโทษจากจังหวะที่นักเตะของเวสต์บรอมวิชเหมือนจะทำแฮนด์บอลนั่นถือเป็นครั้งแรกที่พอลเทียร์นี่ ลงเป่าเกมลีกของลิเวอร์พูลอีกด้วย เกมต่อมาลิเวอร์พูลปะทะแอสตันวิลล่าในวันที่ ห้ากรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบ การลงสนามลงเล่นเกมนี้นั้นลิเวอร์พูลการันตีได้แชมป์พรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ไปแล้ว แต่ทางด้านเจอร์เกนคล็อปป์ก็ยังให้ลูกทีมลงเล่นอย่างเต็มที่ ด้วยความหวังที่จะทำสถิติหลายอย่างให้ได้ซึ่งสุดท้ายทีมของเขาก็ชนะไป สองศูนย์ แต่ถึงกระนั้นหลังจบเกมดังกล่าวเจอร์เกนคล็อปป์ก็เข้าไปหาพอลเทียร์นี่เองพร้อมกับตำหนิเชิดดำจากเมืองวีแกนอย่างหนักโทษฐานไม่เป่าให้กับทีมของเขาได้ฟาวล์จากจังหวะที่จอร์จินโญ่วานาดุมโดนเล่นงานซึ่งณตอนนั้นพอลเทียร์นี่ตอบไปเพียงว่า ผมพลาดในจังหวะนั้นเจอร์เกนคล็อปป์ผมเองก็เหมือนกับนักเตะนั่นแหละที่จะทำพลาดกันได้ในบางครั้งผมพลาดเองจบนะ แมตช์ต่อไปแมตช์ลิเวอร์พูลปะทะนิวคาสเซิลในวันที่ สามสิบ ธันวาคมปี สองพันยี่สิบ ลิเวอร์พูลต้องจบปี สองพันยี่สิบ ด้วยกันได้เพียงแค่หนึ่งแต้มกลับมาจากเซนต์เจมส์พาร์คแต่เกมนี้จุดที่น่าพูดถึงเหมือนกันเมื่อซาดิโอมาเน่โดนคาดาโรผู้รักษาประตูของสาริกาดงนิวคาสเซิลเล่นงานในกรอบเขตโทษแต่พอเทนี่กลับไม่เป่าให้เป็นลูกจุดโทษ นัดต่อมาลิเวอร์พูลพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด แดงเดือดยศแรกของฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสอง นั้นจบลงด้วยผลเสมอกันไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์ที่แอนฟิลด์ส่งผลให้ตอนนั้นลิเวอร์พูลสะดุดในลีกอย่างต่อเนื่องจนไม่ชนะใครเป็น สี่ เกมติดต่อกันแบ่งเป็นการเสมอ สาม แพ้ไป หนึ่ง อย่างไรก็ตามผลการแข่งขันอาจจะไม่ได้ออกมาเป็นแบบนั้นถ้าหากพอลเทนี่ไม่เป่าจบครึ่งแรกในจังหวะที่มาเน่กำลังจะได้ลุ้นเข้าไปทำประตูโดยตอนนั้นเกมมันยังเหลือเวลาอีกนิดหน่อยก่อนที่จะมีการทดเจ็บครบหนึ่งนาทีและแน่นอนว่ามันทำให้เจอร์เก้นคล็อปช็อกสุดๆอีกด้วยในจังหวะนั้นถ้าปล่อยไปมาเน่หลุดเดี่ยว เกมต่อมาลิเวอร์พูลพบสเปอร์ในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถือเป็นเกมที่มีความดุเดือดมากๆนะฮะเพราะมีการแจกใบเหลืองรวมแล้วถึง เก้า ใบโดยฝั่งลิเวอร์พูลโดนไป ห้า ใบเลยทีเดียวซึ่งเจอร์เก้นคล็อปคนหนึ่งที่โดนใบเหลืองด้วยจากการที่แสดงความไม่พอใจในการตัดสินของพอลเทนี่ในนาทีที่ สามสิบเก้าแถมโรเบร์ตสันยังโดนใบแดงไล่ออกจากสนามในนาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด เอง ไม่ต้องใส่เลยว่าเจอร์เก้นคล็อปหัวเสียมากๆกับการตัดสินของพอลเทนี่จนทำให้เขาไปพูดกับเชิดดำอย่างตรงไปตรงมาว่าที่จริงผมก็ไม่มีปัญหากับกรรมการคนไหนเลยนะมีแค่กับคุณนี่แหละที่ผมมีปัญหาด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับว่ากันว่าที่จริงแล้วเจอร์เก้นคล็อปดักรอเจอกับพอลเทนี่ในช่วงพักครึ่งอีกด้วยขณะที่หลังจบเกมเจอร์เก้นคล็อปบอกอีกว่าผมไม่เข้าใจเลยว่าเขามีปัญหาอะไรกับผมผมไม่รู้เลยจริงๆนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างเจอร์เก้นคล็อปกับพอลเทนี่ เชลซีเตรียมโละเมสันเมาท์มาเตโอ โควาซิชและเอดูอาร์เมนดี้ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยพวกเขาหวังลดภาระค่าเหนื่อยก้อนโตก่อนที่จะแต่งตั้งบาริโชโปปิชโนเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ตามการรายงานจากเดลิเมลนะครับ เมสันเมาท์นะครับได้รับความสนใจจากลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลกำลัง พักฟื้นจากการผ่าตัดช่องท้อง ซึ่งทำให้เกิดความกังวลว่าเขาอาจจะได้ลงเล่นในเกมสุดท้ายกับเชลซีไปแล้ว มิเกลอาร์เตต้าอยากได้มิดฟิลด์รายใหม่เข้ามาร่วมทีมอาร์เซนอลแม้ว่าเดแคลนไรซ์เป็นเป้าหมายหลักแต่เมสันเมาท์ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเช่นเดียวกันขณะเดียวกันเจอร์เก้นคล็อปก็หวังให้เมสันเมาท์เป็นหนึ่งในเป้าหมายระดับท็อปของลิเวอร์พูล แถมหลังถอนตัวการแย่งตัวจูดเบลลิงแฮมโดยมีไรอันสกาเฟนแบกของไบเยิร์นมิวนิกก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายอีกด้วย แต่ถ้าว่าไรอันสกาเฟนแบกอยากย้ายจากไบเยิร์นมิวนิกไปจริงๆโทมัสทูเคิลอาจเสริมมิดฟิลด์รายใหม่เข้ามาอยู่โรงเรียนกับมาเตโอโควาซิช โควาซิชเองเป็นหนึ่งในคีย์แมนของเชลซีตั้งแต่ย้ายมาจากเรอัลมาดริดในปี สองพันสิบแปด แต่เขาอาจจะเป็นตัวเลือกสำรองนับตั้งแต่ย้ายเข้ามาของเอนโซ เฟอร์นันเดสส่วนเอ็นโกโล กอนเต้ก็เตรียมที่จะตัดสัญญาใหม่ขณะเดียวกันเมนดี้มีปัญหาการบาดเจ็บถูกเกปาอาริซาบาริกาแย่งตำแหน่งตัวจริงและก็เป็นอีกคนที่อาจจะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เดือนเมษายนของดิโก้โจตา หนึ่งแอสซิสต์ในนัดเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ สองประตูหนึ่งแอสซิสต์นัดเจอกับลีด สองประตูกับนัดเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์หนึ่งประตูนัดเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ ตอนนี้แฟนบอลที่อังกฤษตั้งฉายาให้โชต้าแล้วนะครับว่า DioGOAL นั่นเองหลังจากการกลับมาจากอาการบาดเจ็บเพียงไม่นานและได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอจนถึงณตอนนี้เขากลายเป็นว่าเขาคือกองหน้าที่อันตรายที่สุดภายในทีมลิเวอร์พูลไปแล้วด้วยค่าเฉลี่ยสำหรับโอกาสในการยิงประตูถือว่าเฉียบคมสุดๆณเวลานี้นะครับเรียกได้ว่าได้ฉายาใหม่นะครับนั่นก็คือ DioGOAL จอมถล่มประตู นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่สองพฤษภาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ